สวัสดีครับ วิธีการใส่นะครับ เน้นย้ำมือใหม่ใส่ถุงมือนะครับ วิธีการจับจับนี้นะครับ ใส่ให้มันตรงหัวน็อตนี้ครับ แล้วก็จับอย่างนี้นะครับ น็อตสี่ตัวตรงนี้ ขันแน่นเลยนะครับ มือใหม่นะครับ ถ้าไม่เคยใช้ครับ ถ้าเป็นสปริงเหล็กมันจะแข็งหน่อยนะครับ แต่มันแรงครับ แรกๆมันแข็ง นี่นะครับ ดึงนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วค่อยปล่อยครับ ก็มาล็อกเนี่ย ล็อกแน่นๆนะครับ ตัวนี้ครับ แน่นนะครับ แล้วก็วาง ขุดหลุมพราง วิธีการใส่ก็ กบให้หมดเลยนะครับ นี่เทให้ดูนะครับ นี่นะครับ สปริงเหล็กนะครับ ใช้งานส่งให้ลูกค้าครับสวนกันครับ นี่ครับ อันนี้สแตนเลสครับ นะครับ สนใจก็ ID LINE หรือว่า ทักมาทางเฟซได้นะครับ ขอบคุณครับผม